สวัสดีเพื่อนๆชาวกูไม่รู Channel ทุกคนด้วยนะครับวันนี้วันเสาร์อีกแล้วครับผมสวัสดีครับผมนับตังค์นะจ๊ะ3ตัวชัวร์จัดจัดกำเนิดเศรษฐีใหม่กันไปวันนี้คู่แรกเราไปดูกันที่ดอร์ทมุนด์ครับพบกับไมล์ไม่พูดอะไรมากดอร์ทมุนด์ยิงเละขึ้นพื้นที่สูงคู่ดอร์ทมุนด์ได้เลย3นัดล่าสุดคือ 3-0 5-2 6-0 วันนี้ช่วยกันลุ้นให้ดอร์ทมุนด์ยิงทะลุเพดานกัน ขึ้นเลยคู่ที่2ขอมองไปที่อินเตอร์มิลานนะจ๊ะขอแค่ลูกเดียวซื้อใจอินเตอร์ไป และปิดท้ายกันด้วยสกอตติชพรีเมียร์ลีก กลาสโกว์เรนเจอร์อันดับ 2 ของลีกเรนเจอร์เกมรุกดุดันมากไม่ต้องห่วงหายห่วงครับนะจ๊ะยังไงวันนี้ก็ต้องทีมเยือนเรนเจอร์อยู่แล้วเพราะฟอร์มนี่กำลังเดือดเลยไว้ใจเรนเจอร์เออยังไงก็มาฝากเอาไว้ด้วยครับผมสูงดอร์ทมุนด์อินเตอร์มิลานขอแค่ลูกเดียวและปิดท้ายด้วยกลาสโกว์เรนเจอร์ครับชนะ 2-0 3-0 แน่นอนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ บ๊ายบาย